มันถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าจะได้กลับมาแก้แค้น ในทุกอย่างที่มันเคยเกิด และวันนี้เวลามันก็มาถึงแล้ว
ก็ เปิดมาถือว่าดุเดือดมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง นอต ภีมพสิษฐ์อีกครั้งครับผมณขณะนี้ท่านผู้ชมก็ได้มาอยู่กับเกม Ark Survival Evolved การผจญภัยครั้งใหม่ซีซั่นสุดท้ายแล้วครับผม วันนี้ครับก็จะเป็นการผจญภัยของเจ้าจิแกโนโตซอรัสนะครับผม ก็ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจิแกโนโตซอรัสตัวนี้ครับจะมาเปิดศึกครับผมกับไดโนเสาร์บนเกาะแห่งอาร์คแห่งนี้ ขณะนี้จิแกโนซอรัสนะครับ ก็ได้ทำการไล่ล่าไดโนเสาร์อย่างดุเดือดเลือดพล่านทีเดียวครับ โอ้ด้านหน้าเจ้าทีเล็ก ไหนลองฝีมือเจ้าจิแกโนซอรัสหน่อยสิดูซิว่า เจ้าทีเล็กอ่ะจะสามารถสู้อะไรได้หรือเปล่า โอ้ แป๊บเดียวไม่ทันไรทีเล็กถึงกับล้มไปอย่างไม่เป็นท่าเลยครับผม เป็นอะไรที่ดูท่าทางน่ากลัวมากๆครับ โอเค ด้านหน้ามีเจ้าสไปโนซอรัสอยู่ไหนลองซิเจ้ากีก้า
มันถึงเวลาที่ได้ต่อสู้แล้วสินะ
ใช่แล้วเจ้ากีก้าลุยเลย ลุยเลยโอ้โหแป๊บเดียวตาย สุดยอดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยนะ แต่คิดว่าคงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วแหละอยู่กับเจ้าจิแกโนซอรัสเนี่ยสบาย ไม่มีไดโนเสาร์ตัวไหนจะมาทำร้ายเราได้ โอเคไปลุยกันเลย ก็สำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่า ทำไมเวลาเราเล่นเจ้าจิแกโนซอรัสนะครับผมเราไม่สามารถให้มันตกหน้าผาสูงๆได้ เพราะว่ามันนะครับผมจะทำการสะบัดเราลงจากหลังครับผม ในขณะนี้เดี๋ยวผมจะหาสถานที่ทดลองก่อนนะครับผมอ้าว ลืมกดลงจากหลังมาทั้งนั้นนี่ โอเคไปก่อน ต้นไม้อะไรเยอะแยะอ้าวไอ้แรปเตอร์นี่นะเสร็จนะ ครั้งเดียวตาย โอเค หน้าผาด้านหน้านี้พอจะได้อยู่นะ จะทำการทดลองดูอยู่ว่า ถ้าจิแกโนซอรัสมันตกจากที่สูงดูซิว่ามันจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ต้องลองดูสักหน่อยแล้วสินะ นี่ครับผมโอ้ยล่วงล่วงล่วงโอ้ย โอ้โหตาแดงๆจะไว้ใจได้กา ตาแดงๆจะไว้ใจได้กา โอ้โหตาแดงอย่างกับแสงพระอาทิตย์โอ้โหเจ้ากีก้าใจเย็นใจเย็นฉันไม่ตั้งใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ตั้งใจใจเย็นใจเย็นอย่ามองฉันแบบนั้น โอเค ขอโทษนะที่ทำให้ตกจากที่สูงอ่ะโอเค กลับขึ้นใหม่โอเคไปต่อโอ้โหเลือดลดลงเยอะด้วย โอเคเดี๋ยวทำการฮิวเลือดก่อน โอเค ไปละ ทำการฮิวเลือดเสร็จ อย่างที่เห็นนี่แหละครับผม มันจะตาเป็นสีแดงเนื่องจากว่ามันได้รับผลกระทบจากตกจากที่สูงนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผู้เล่นอย่าทำแบบนี้กับเจ้าจิแกโนซอรัสเด็ดขาดนะครับผมนี่ยังโชคดีที่เป็นในมือถือมันไม่ทำร้ายผู้เล่นแต่ถ้าเกิดเป็นในคอมมาเมื่อไหร่เนี่ยตัวใครตัวมันนะครับผม โอเคมาดิเจ้าคอยาวเจอกัน เจอกันหน่อย นี่แน่โอ้โหเอาหางฟาดจะสู้เหรอจะสู้งั้นเหรอฮะ คิดจะสู้อย่างนั้นเหรอ โอ้โหเอาไงล่ะเอาไง เอาไงเราไม่ยอมหรอก อีกตัวด้านหลังนี่ล่ะจะเอาไงตัวด้านหลังเจ้าคอยาวจะเอาไงฮะจะเอายังไงกับฉันจะเอายังไง คิดยังไงกับฉันฮะคิดยังไง เอาไงนะ เอาไง นี่แน่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ โอ้ยติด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 ดินติดดินออกมาก่อน โอเค โอเคนั่นแหละไปต่อด้านหน้า ไปต่อ ไอ้แค่ มันมีเจ้าเต่าด้วย โอเคเดี๋ยว drop ของโอ้โหของได้มาเต็มเลย drop สักหน่อยดีกว่า อ้าวเต่าจะมีเรื่องเหรออยากจะมีเรื่องจะกับเจ้ากีก้าเหรออยากมีเรื่องกับเจ้ากีก้างั้นเหรอฮะ ไปละ เร่งความเร็วสักหน่อยดีกว่าจะได้เดินเร็วๆหน่อย โอเค โอ้ยติดหินติดติดติดออกมา โอเค มานี่เจ้าพาราเซอร์หันมานี่ นี่ละนี่แน่ ไม่มีทางรอดหรอกหมดทางหนีแล้ว โดดลงไป นั่นแหละโอเค เป็นไรไหมโอเค ไม่เป็นไรมากก็โอเคแล้วล่ะ โอเค มาดิเจ้าสไปโนนี่แน่แป๊บเดียวไม่ทันไรเลยตายแล้ว เป็นอะไรที่รุนแรงมากๆเจ้าเถอระเบิดนี่แน่ ทีเดียวตายทีเดียวตายไปซะพวกแกเนี่ย มานี่ มาให้หมดนะ มาให้โดนกำจัดซะให้หมด เจ้าคาโน่เหรอเจ้าคาโน่ นี่แน่คาโน่ คาโน่นี่แน่ ตายซะให้หมดตายให้หมดโอเค นี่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  พาราเซอร์ นี่แน่ นี่ อ้าวเจ้ากีก้าคำรามหน่อยซิว่าแถวๆนี้ใครคือเจ้าป่า โอเค ขออีกทีขอเน้นๆเลย เย่ สุดยอด โอ้เจ้าคิงคองงั้นเหรอ โอเคลุยเลยเจ้ากีก้าลุยเลย นั่นแหละคำรามออกมา โอเค นี่แน่ เจ้าเทอร์เบิร์ดอะไรพวกนี้ตายเกลื่อนให้หมด โอเค คำรามใส่ทีนึง นี่โดดลงมา ไปไป ลุยต่อ โอ้ยเฮ้ย เหมือนเห็นอะไรด้านหน้านะ เดี๋ยวขอจัดการนี้ดีกว่า ขอจัดการอันนี้ดีกว่าโอเค โอเค มาดิเจ้าคอยาว เมื่อกี้เหมือนเห็นเงาอะไรแวบๆนะเดี๋ยวค่อยกลับไปดีกว่ามั้ง โอเค โอ้ยเหยียบโดนอะไรวะ ด้านหน้ามีเหตุอะไรกันนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่จัดการ จัดการซะเลยนี่นี่แน่ นี่แน่ นี่จัดการไหมสิ้นซาก นี่ ไปต่อไปกันต่อ เมื่อกี้นะเหมือนเราตาฝาดนะเหมือนเห็นอะไรแวบๆนะมันหายไปไหนแล้วมั้ง ไปก่อน โอเค ด้านหน้านี่จัดการเจ้ารถเมล์สายไปก่อนดีกว่า ด้านหน้ามีอย่างว้าวไอ้เธอระเบิดอีกแล้วเหรอนี่แน่ จัดการซะให้หมดจัดการมาให้หมดเลย เธอระเบิด นี่แน่ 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 นี่แน่มาเลย มาเลยโอเค แล้วแกนี่ไม่มางั้นเลย โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอเค เมื่อกี้แค่น่าจะติดบั๊กนะ เจ้าแมมมอสมานี่แมมมอส มานี่เลยเจ้าแมมมอสมานี่ มานี่ เอ้ขึ้นไป ไปข้างบนนะไปข้างบน โอ้ยติดหิน ออกมาก่อน โอเค หันมาหันกลับไปจัดการแล้วแมมมอส นี่แน่ นี่แน่เสร็จท่านแหละ นี่แน่ นี่แน่ พวกแกไม่มีทางรอดหรอกนี่แน่ นี่ หมาป่า โอ้มีชาลีโคไทเรียมด้วยเหรอเนี่ยได้ยินเสียงอยู่ เอ้ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างกันเลย โอเคหยุดพักแป๊บหนึ่ง แล้วลุยต่อ เอ้ โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้โหกระโดดลงเขาไปเลยกระโดดลงเขาไปเลยสไลด์ลงไปเลย เอ้ป้อนอาหารให้ซะหน่อย ป้อนเนื้อให้ซะหน่อย โอ้มาดิแมมมอสเข้ามาดิ Come here baby come here come here please come here T-Rex เจ้า T-Rex อีกแล้วเหรอ มาดิ ไอ้ T-Rex มันกล้าสู้งั้นเหรอฮะ ไม่มีทางสำหรับยังไงแกก็ไม่มีทางรอดตอนนี้ไปได้ เอ๊ มาโผล่แถวป่าเรดวูดอีกแล้วเหรอ มาแถวป่าเรดวูดอีกแล้ว Time to go โอเค ด้านหน้าเจ้างู มันเจอเจ้างูฮะ อันนี้ นี่แน่ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรแวบๆด้านหลัง ไม่มีเหมือนกันฮะ มันเสียงอะไรเมื่อกี้ ไปที่อื่นกันดีกว่า วนมาที่เดิมอีกแล้วเหรอ นอนแถวไหนดี ตรงนี้ดีกว่า โอเค มันแถวนี้แหละ โอเค ลุยเลย โอ้เหยียบเจ้าพาราซอทีเดียวตายเลยฮะ นี่แน่ กัดแหลกเจออะไรนี่ฆ่าให้หมด แน่ แล้วเล็บยาว นี่ เฮ้ยหนีไปไหนอะ โหปลิวปลิวขึ้นมาเลย นี่แน่เจ้าพาราซอ drop ของซะหน่อย ดินโล่งั้นเหรอ นี่แน่ดินโล่งั้นเหรอ ดินโล่งั้นเหรอนี่แน่ แล้วเตา นี่แน่ นี่แน่ นี่ วิ่งขึ้นไป ไปบนเนินนั่น หาอะไรกันทำดีกว่า ไปหาอะไรทำกันดีกว่า วิ่งเลยแล้วกัน ไอเสือก็ดาบ นี่แน่ ติดติดเลยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปก่อน เอาหัวไต่ขึ้นไปด้วยนะโอ้โหสุดจะคิดได้ แต่แถวนี้ภูเขาก็ลูกนี้มีก้อนหินเยอะฮะ โอ้ย raptor นี่แน่ ไม่กลัวหรอก raptor เข้ามาเด้ จะมายอดเขาโอ้โหสไลด์ลงไป มันจะขั้นสไลด์ลงไปเลยเหรอ โอเค เข้าสเตโกทั้งสองตัว โอ้เสือเขี้ยวดาบ ต้นไม้นี่อีกแล้ว เกะกะเหลือเกินนะ ไปเลย โอเค ลุยต่อบุกป่าฝ่าดงกันต่อไป นี่ โอ้โหคาโน่คาโน่ นี่แน่ ไล่จัดการให้หมดเลย ทำการมันเอาไปซะให้หมด ด้านหน้านั้นตัวอะไรหรือคอยาวเหรอฮะ มันคอยาวเหรอนั่นน่ะ โอเค มาได้คอยาว กล้าสู้กับเจ้ากีก้างั้นเหรอ กล้าสู้กับเจ้ากีก้างั้นเหรอ มาได้ กล้าเหรอ กล้านักใช่ไหมฮะกล้านักใช่ไหมนี่แน่ โอ้ raptor มานอนตายเลยแถวนี้ฮะ raptor มานอนตายเลยแถวนี้ ติดหินแถวนี้ก้อนหินก็เยอะเหมือนกันฮะ ด้านหน้าอี raptor อีกแล้ว raptor อีกแล้ว นี่เหยียบ raptor จมดินตายไปเลย ได้ของมาเยอะมากฮะ โอ้ทำเสียงขู่ด้วย ต้องได้อย่างนี้สิถึงจะเป็นไดโนเสาร์ที่ดูน่าเกรงขาม
ขอบคุณมากครับพ่อ ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวพ่อเหลือเกิน
ไม่เป็นไรหรอก โอ้โหด้านหน้าด้าน
อะไรล่ะพ่อเกิดอะไรขึ้น
จัสตินบีเวอร์
เขามีแต่จัสตินบีเบอร์ไม่ใช่หรอ
นั่นสิพ่อลืมไป
ขี้ลืมก็ไม่ดีนะจะเป็นอัลไซเมอร์
โหคอยาวคอยาวอาการเลยไหมลูก
จัดการมันไปเลยครับพ่อ
โอ้โหสองตัวเอาช่วยกันเอาหางฟาดนี่แน่หนึ่งตัวตายแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง เสร็จแน่โอ้โหตัวนี้เวล85ฮะ มาเด้ มาเด้ นี่แน่ไม่ขนามือพี่เลยจริงๆเลย ไม่ขนามือพี่เลยจริงๆลุยโอ้โหด้านหน้าเจ้าจัสตินบีเบอร์อีกแล้ว
จัดการมันเลย จัดการมันเลย มันไม่มีทางรอดแน่
โอ้มันสู้อะลูกมันสู้อะลูก
ไม่มีปัญหา นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่เลยนะ
โอเคลูกมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะก็ลุยเลย โอ้ยติดติดติดขาติดก้อนหินขาติดหิน โอ้ย มาก่อนโอเค ไป เดี๋ยวเร่งความเร็วเร่งความเร็ว โอเค ไปแล้ว raptor 3ตัว มา ได้ raptor มา ขึ้นไป โอ้เดี๋ยวทำไมมันทางนี้มันลื่นเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปหาทางขึ้นดีๆ เอ๊ เลี้ยวขึ้นมาได้แล้ว แล้วหันกลับไปทางนั้นแล้วทีเล็ก โอ้ทีเล็กยังไม่ทันทำอะไรเลยตายละ สามออนจริงพวกนายเนี่ย นี่นะ แล้วคอยาว คอยาวนี่แน่เสร็จท่านแน่ นี่แน่ นี่แน่ เสร็จท่านแน่ ไปหาคู่ต่อสู้อะไรของเรากันต่อเถอะ raptor โอ้โหนี่มันฝูง raptor นี่นะ เฮ้ยเฮ้ย raptor นั้นจะมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องกับพี่ใหญ่นะไอ้น้องเอ้ย เขากริฟฟิน ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ต้องคอยซิกแซกหลบทางสินะเนี่ย หินเต็มไปหมดเลย โอเค ใช้วิชาตัวเบาดีกว่าแถวๆนี้ก้อนหินเยอะ โอเคค่อยๆปีนขึ้นไป ไปวิ่งเลยวิ่งกลางอากาศเลย ขึ้นไปขึ้นไป มีเสียงขู่ด้วยฮะ โอ้ย raptor ไป ขึ้นไปบนยอดเขา โอ้โหอัลโลซอรัส เดี๋ยวมีอัลโลซอรัส ปรับเวลาเช้าก่อนโอเค เฮ้ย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  มีอะไร อัลโลอย่านะอัลโลซอรัสอย่า นี่แน่ นี่แน่นี่ แองไคโลโนแองคิโล แองคิโลนี่แน่ ลงไปด้านล่างเขามีหวังไม่เป็นท่าแน่ แถวนี้นี่แหละ เอ๊ ขึ้นเนินขึ้นเนินต้นไม้ล้มระเนระนาดไปหมด โอเค โอเค ลุยกันเลย กำลังหน่อยสิลูก โอเค ลุย โอเค ได้เวลาปลุกสัญชาตญาณแล้วลูกได้เวลาปลุกสัญชาตญาณไปจัดการเหยื่อด้านหน้านั่นซะ โอเค จัดการเหยื่อด้านหน้าซะ เอาไงดีจะขอปรับก่อน โอเค โอเค จัดการ จัดการมัน เลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆนั่นแหละ นั่นแหละ งั้นแหละ พาราซอด้านหน้า จัดการมันไป นั่นแหละทีเดียวรู้เรื่องเลย มี raptor อยู่มี raptor อยู่ นั่นแหละไปจัดการมัน raptor อยู่ด้านหน้านั่น นั่นแหละ นั่นแหละไปหามัน วิ่งเข้าไปหามัน นั่นแหละ นั่นแหละดีมากลูก สุดยอด โอเค เขาเปลี่ยนอาวุธปืนใหญ่ก่อนฮะ เขาเปลี่ยนอาวุธปืนใหญ่ก่อนนะ ยังมีอยู่อีกแล้วเนี่ยเป็นฝูงอ้าวไอ้เล็บยาวไอ้เล็บยาวยังมีเรื่องเหรอ โอเค หามุมองศาเลี้ยวแล้วก็ โจมตีมันซะ2-3 ทีก็ตายสุดยอด ขณะนี้ก็มาอยู่บนยอดเขา ทำลายต้นไม้ให้หมดทำลายต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันแรดขนนี่ขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ ขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนี้อย่าบอกนะว่าติดบั๊กนั่นไงแน่นอนมันติดบั๊ก ตัวอะไรด้านหลังอ่ะ ไม่มีฮะ โอ้ยมาเจอบั๊กแรดติดอยู่บนต้นไม้แล้วมาขึ้นไปได้ยังไงนั่น บ้าบอคอแตกสลายขาดจริงๆ เฮ้ย ทำเสียงคำรามเข้าไว้โลกแสดงความเป็นใหญ่ เฮ้ย ลงมาลงมา วิ่งต่อลงมาด้านล่างเลยหาอะไรทำเถอะ โอ้ด้านหน้า เจอแล้วคู่แข่งของเราเจ้าปีศาจลุยเลยลูกพ่อ นี่แกเป็นใครอย่ามาทำอะไรกับข้าเอง ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะโอ้โหลูกมันท้าทายลูกอ่ะอย่าไปยอมมันลูกอย่ายอมมันจัดการมัน จัดการมันราชา จัดการมันเลยลูกจัดการ จัดการเลย ราชา จัดการเจ้าปีศาจลูกพ่ออย่ายอมมันนะ ล่อมันลงมา ล่อมันลงมาข้างล่าง นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ไป ตามไปแล้ว โอ้โหได้สุดยอดเลยไงล่ะ มาเลยนะ แกต้องชดใช้ในเวรกรรมที่แกทำ แก มาเด้ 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 โอเคครับท่านผู้ชมครับจบการผจญภัยครั้งใหม่แล้วนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ แต่การแก้แค้นของเจ้าจิแกโนซอรัสยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอีกใน part ต่อไปครับโปรดติดตามชมกันนะครับผม
การแก้แค้นของเรานั้นยังไม่จบสิ้น
ใช่แล้วลูกมันยังไม่จบแค่นั้นหรอก
มันต้องมีต่อไป จนกว่าข้าจะเจอคู่ต่อสู้ของข้าให้มันสมน้ำสมเนื้อซะ
ต้องอย่างนั้นสิลูกโอ้โหแมนสุดๆเลยสุดยอดเลยลูกชายยอดรักของพ่อ
แน่นอนอยู่แล้วครับพ่อ การแก้แค้นมันจะไม่จบลงจนกว่าข้าจะได้เจอเป้าหมายของข้า
โอเคลูกช่วงนี้ลูกก็หาอะไรทำระบายอารมณ์ไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เลย ยังไงศัตรูของข้ามันก็คือศัตรูของพ่อ
ถูกต้องแล้วลูก